อยู่ช่อง Vanguard Fight วันนี้เป็นคลิป battle ระหว่าง Dimension Police สายแกลลอปเจอกับ Shadow สายลูอาด
ลูอาดเหรอวะเรียกว่าลูอาดได้อะ
ก็ใส่ Dark Heart อ่ะ ก็ต้องลูอาดดิ
อ่ะ หก
โอ้โห สาม
โอเคเริ่มก่อน โอ้ย เปลี่ยนสอง โอเค โดนกู
เป็นสอง
ร้องหาลูกทำไมวะ ไม่มีลูกแล้ว
ลุงป่วย
อ่ะตัด
กินอีกแล้ว
ตัดกองอ่ะ
มึงก่อน
โอเค
จั่ว ไลท์ ทับจั่ว ทันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 เฮ้เกือบเกือบเกือบละเกือบละ อืมผ่านเลย
เฮ้ย ฮัลโหล นี่อะไรเนี่ย ไรจั่วฮะ ไรจั่ว คิดมีคนเดียวเหรอ ตี
เดี๋ยวดิตัดก่อน ตัดเลย ได้เลยได้เลย
โนทิก
โอ้โห
อะไร
คีออแวนการ์ด เป็นจัว
ทำอะไรได้
ไลท์
เพราะอะไร
เทค
ทิ้งมือทวินได
ได้รับทวินไดเทคเนวานเลสสแปมเนวาน ตัด คอ เทคเมื่อลงบัตหนึ่งคอ จัวหนึ่งเทคเมื่อลงเมื่อลงด้วยความสามารถโซบัส หงายแดงบวกสามพัน แล้วก็บวกห้าพัน
กินไหม
หมื่นหนึ่ง สองได้
หนึ่งหมื่นหนึ่งที่ไหนหมื่น
เออหมื่นสองได้
อ่ะเด
คิคิแวน พลังข้างนี้ ได้คิคิแวน พลังข้างนี้
คีพลังแวน ฮิวพลังแวน
โอ้ บวกหมื่น
หมื่นหก
ข้างนี้ห้าพัน
อย่าเพิ่งมันมาสามทีไหมอ่ะ
สิบเอ็ดสิบหก
เออเอาเลย
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ขออีกหมื่นอีก
โอ้โห
แกรนโฮปแกรนโฮป
ยี่ห้า สามหมื่น สามหมื่น หันเลย ทิกเกอร์ออกไปแล้วสามใบ
ไลฟ์มันไดดากอน
กินไหม
คอ
กินไหม
แล้วแต่
ไดดากอนเอ้ยตีแวนไปเลยไดดากอนตีแวน
ได้มา
ฮิวพลังข้าง
ไม่ฮิวฮิวทิกเกอร์
ฮิวทำไมอ่ะก็มัน ฮิวเนี่ย พลังข้างแล้วอ่ะเข้าเข้าเข้า
โอเค
สิบเก้าตีข้างอ่ะ
โอเค
ทันเลย
พัฒนจอย เออ แตนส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 แตน ไลท์ วิเจเนอรี่กิฟต์ฟอร์ด
เฮ้ย
เทคโซบะ โซบะเปิดท็อป คอ
อือหือไม่น่าจะเปิดเจอสามอีกเนาะ
ไม่ดีเลยว่ะ หมื่นแปด
ขอหมื่น
ตีแวน
คอมไม่ได้รอเร็ว
<laughs> ตีข้างไป
อ่ะตาย มันแวนเข้าเลยมีฟอสอ่ะ
ได้ เช็คเซคันด์เช็คไม่เจอพันเลย
แดม จวอือหือ
จีอาร์ซีได้เหรอ
จีซิได้อะไรไม่ได้อะ ฟาร์มก็ได้ ทำโอ้กูต้องทิ้งได้ดากอนเหรอวันนี้โอ้โห
ฟาร์มไปยังไงถ้าเกิดไม่มีเรียให้โดนกินก็กาดไม่ได้อยู่ดี
เกินไป
ถูกไหม
<laughs> เด็กเนี่ยมันมีท่ามาเพื่อตายตัวอยู่แล้ว
เดียโบถ้าเกิดเขามีบอลถึงสามหรือสองกูลงกูลงบัตเตอร์ดักยิงแม่งเลย
คือไปเอาหลอดมา
ทำไม
เกียดยก ยี่แปด
อืม
ต้องสี่หมื่นเนี่ยกว่าจะได้นี่
หมื่นสองอะ
สกิล เมื่อลง
แมนเป็นแกลลอบ
มาเป็นกระลอบ กระลอบนี่กระลอบ
แอดเท่าไหร่
ถ้าแวนกัดแอสสี่หมื่นไงแดมจัวหนึ่งถ้าแวนกัดแอสสี่หมื่นไงแดมไม่ได้ไงแดมเฮีย คาร์บาสหนึ่งจัว จะเอาอะไรกับผมมาวันเนี้ย ยี่แปด สกิลกดกลับกองแวนลงสี่พันยี่แปดบวกสี่พันสามสองแวนตีแวนแวน
แอคสามหมื่นห้าจัว ใช่ปะ
สามเป็นห้าเท่าไหร่สามเป็นห้าหรือสามเลยสามเจ็ดด้วยนะโอ้โหสามเจ็ดด้วยนะอีกใบไปสามหกเอง
เฮ้ย เออขอขอ trigger ใบหนึ่งถึงจะได้จั่ว เอ้ยหรือว่าไม่ทันไม่ทัน
เมื่อแวนตีเมื่อแวนตีออโต้มาดิ
<laughs>
บูทตีสกิลเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งหงายหงายหงาย
สี่เป็นหนึ่งปะ
ใช่สี่เป็นหนึ่งสี่ได
จั่วสอง
จอสองฮะโอเคจอสอง
อืม ได้แล้ว
ได้มา
โอ้กูไม่น่าจั่วเลยหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยโอ้โหเกินไปเชี่ยแหวนไม่มีลุกก็อันนี้บอกสี่หมื่นห้า
เดมเดียว
ใช่ป่าวะ
เดมเดียว
แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแหวนไม่ถึงสี่หมื่นไม่บอกอ่ะอืมดำเดียวนี่ตีข้าง
โอเคปล่อย
ฉันผ่านเธอเลย
จั่ว
เฮียแม่งหลุดฐานไอ้เฮียหลุดได้เฮียมากเลยค่ะกูใส่ฐานตั้งห้าใบนะเนี่ยใส่สาวไว้เจ็ดใบ
ไลท์อีเวนเจอรี่กิฟฟอร์ด <laughs> ตายแล้วมั้ง
มีมีบัตเตอร์ดาร์ปะล่ะมีบัตเตอร์ดาร์ก็รอ
ไม่มีเจนเบรกทิ้งไต
อ๋อไม่มีเจน
ก็ไลเกเซอร์ดูเอองี้ก็ได้ด้วยว่ะเทคเทคนี้
งาน
ติดแวนเลียโซฮัท
ไอ้นี่มันเป็นยาไอ้ต้อง
มันลงไปอยู่ในกระหู
เปิด
เอามันแยกไปเลย
คอเทค คือโคมันนะ
ไม่ต้องกดดิก็ไม่ต้องกดแดมหงายก็ไม่ต้องกดไง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
แต่แอมซีเรียส
เทคเข้าบ้านหนึ่งหงายออร่าเกเซอร์
ดู
เอ่อกินเลียสามใบ
ชาลอนกับเนวานเฮียเฮียแพ้แล้วเฮียหลุดฐาน
เปิดสอง ยิงฮิวติเกอร์
เฮ้ยรอด
เดินหน้าก็ตายอยู่ดีอะฝ่ามือมา
เทค เลสสเปมเนวาน
สไตล์ออกมารู้เรื่องเลย
ไม่หรอกยืนเกสามคอ
ถ้าเกิดพี่มันเดินหน้าปิดไม่ได้พี่มันก็แตก
เปิดเจ็ดหาบักอาดโอเคบักอาดไม่เจอ
บางอาร์ตบางอาร์ต
บังอาจ
ใช่ไหมพี่มันบางอาร์ต ไปเล่นสตอรี่กันเลยครับพี่น้อง
สิบสาม
ตีแวน
intercept
เนี่ยเห็นไหมหนูถึงด่านไมเคิลแจ็คสัน
ตีแวน
เอาไป
แล้ว หนูถึงด่านไมเคิลแจ็คสันแล้ว
พีจี
อืม
ได้ออกข้างนี้
โอ้โห
ฮิว
เชี่ยภาษาติวเข้าอีกเหรอ
พลัง ขี้ออกข้าง
เฮ้ยโห
โคตรโม้อ่ะ
สองหมื่นเจ็ดสองขี้
สองแปด
โอเคผ่านเลยสไตล์เอา
Stand and draw
พันเดียวเอง
ไหล ทิ้งไต
Strike Generation ศูนย์
สไตล์สกิล
สไตล์ skill ครับ counter blast หนึ่ง van บวกแปดพันจาก counter blast ทำไมเดี๋ยวนับพลังก่อน ถ้าไตอย่างนี้ก็ยี่หก สามหก สี่หก สี่หกไม่พอ สี่หกมันจะเป็นห้าสิบสามเออช่างมันยังไงก็ไม่ได้ลุกอยู่ละ ห้าสิบสามหกสิบสามไม่ต้องกด ตอนนี้สี่ได้ละ
อืม
คอ
พี่แมน เลือกสี่สิบ
skill skill โคตรพ่อเขาแม่งไอ้แบบ skill ไปไม่ได้ช่วยเฮียเลย
พี่แมนเลือกสี่สิบแล้วใช่ไหม
van ตีเลย
สามเก้า
ยี่หกสามสิบหกสี่สิบหกตี
เป็นตาหนึ่งอ่ะ แล้วก็มาเอาไอ้นี่ฟิวเจอร์ทั้งให้หนูไป
สี่สิบหกสี่สิบหก
มันตีมันเป็นตัวไอ้นี่
ตี ห้าสิบหก
มันสตอรี่
ห้าสิบหกตี
จะต้องล็อกไป
van สี่ได้
จีการ์ด
ห้าหมื่นหกห้าหมื่นหก
ลงเทคมาลงเปิดห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคใบหนึ่ง
ห้าพันสองหมื่นสี่สาม
ปล่อยเลย
ห้าหมื่นหก
แค่เอาเทคเฉย
คีแวน พลังข้าง โอ้โหโอ้โหมาให้กูดีใจอย่างเดียว
ๆสองคี คีเอาแวน ยูเอาแวน ไม่ต้องเล่นละมั้ง
โมแหละ
เบื่อพวกแดมทิกว่ะ
แต่เดเมนชั่นแดมที่กู
ตีข้าง
ข้างไหน
ข้างเนี้ยตีสาม
ตี เท่าไหร่
สิบเก้า
สิบเก้า
ขอหมื่น
มีโซอยู่
ตีข้างเหมือนเดิมข้างเนี้ยอันนี้สองหมื่น
โอ้โคตร เปลืองมือจังวะ
เฮ้ยโอจีอย่าไปแตะมัน มันไปไอ้เต้าหู้ไม้ที่นี่
อ่ะหมื่น ผ่าน
อ่ะ
จั่ว
เฮียชะนีลูก
แตน แตนแตน
เชียบ เชียบอือหือกูลืมกดเทคคนนี้ ลืมกดเทคบีจีในหลุม
ถึงจะตาย
ลืมไปมันหงายแดมฟรีแล้วไอ้นี่ก็กดได้เพราะต้องกดไอ้นี่ก่อนแล้วค่อยกดไอ้นี่
สไตล์
หมดครับ
อัตเตอร์เดียโบ
เป็นเยอะ
มีวัตเตอร์ดาร์กตายแค่นั้นเองถ้ามีวัตเตอร์ดาร์กอะไรคีตายเลย
เทคก่อนเข้าบ้าน ง่ายเลยมุกมือรุคิ
เท่าไหร่วะเนี่ยยี่แปดสามแปดสี่แปดห้าสิบสามอืมได้
เข้าบ้านกินไปหนึ่ง <laughs> นี่ให้คอลงช่องว่างปะวะ อ๋อคอลงหรือส่งลงรอบ เทคโซบัส มีโซ เปิด โอ้ ลงไปเลย <laughs> เปลือง ตีแวน
เท่าไหร่
สิบสามสิบแปด
ขอหมื่นอีก หมื่น
สิบเจ็ดแวน
หนึ่งห้า
ตีแวน
ไม่กิน
กิน กิน กินสามใบ กาดไม่ได้
ตายเลยขี้ตายขี้ใบเดียวอ่ะ
ฮิว
โอ้ยมึงยังอุตส่าห์ฮิวอีกเหรอ
พลังแวน
damage check อือหือ stand trigger
ซื้อแล้ว
ห้า dam
แต่เอาผัดเลย
stand and draw ตอนนี้มีจีโซนเนี่ยเท่าไหร่แล้ววะ
อ้าวชิปหายละ
เอ็กเกลหลอก
อีแก้วรอ
skill ฐาน soul blast หนึ่ง บวกหมื่นสองให้เป็นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นลุกแล้วจ้ะ
เออลุกไปเถอะ
จนไม่ได้เป็นเมืองแป้
ตีครับ skill counter blast หนึ่ง ไงจิโซนหนึ่งใบ เก้าหมื่นครับ แล้วก็ skill
ไป ได้เลย โซบะ
skill ครับ counter blast soul blast แต่ add เกินแล้วมันหงาย dam คืน soul blast อย่างเดียว ยกขึ้นมือ
อืม
skill
อืมต้องทำทีละใบ
ทำได้ปะวะ มันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ van ตีแกใจเย็นใจเย็นเมื่อจบ ตีอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ได้ใช่ไหม
อย่าเลย
หนึ่ง พลัง
อืม
ฮิว พลังสี่
โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
คีแวนพลัง พลังเอาข้างหมด
พลังเท่าไหร่
อืม
พลังเท่าไหร่สองหมื่นนะ
อืม ใช่สองหมื่น
ดอพลังแวน
แค่สองเหี้ย
โอ้ โห
เหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยโอ้
สอง
ขี้พลังแวน
เชี่ย dam trig ไอ้สัส
สาม สามสิบสาม
ลุก skill จบ van ตี counter blast soul blast หงาย dam คืนหลังจากนั้น
โอ้ยเหี้ย
ยกขึ้นมือ soul blast หนึ่ง
เหี้ยส้นตีน
เนี่ยเดี๋ยวจบแวนตี
van ตีอีกทีงี้สองคิ
จีใจ
จบ van ตี soul blast
ไงแดมหนึ่ง
ยกขึ้นมือ สี่หมื่นแวน เฮ้ย เอาข้างออก
อ้าวตัวเติมบอร์ดกูเย็ดแม่ ไม่ใช่ <laughs> ตัวเติมบอร์ด
เฮ้ย จะห่วงอะไรขนาดนั้น
ตัวเติมบอร์ด
ผ่านเทิร์น
พีเจสแตน จั่ว
กูยื้อได้ขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
เธอหน้าพี่ของแท้
ไลท์ แบ็คฮาร์ดลูอาร์ต
บาสเตอร์เดียโร
ลิชวน สไตล์ เก็บหลุมลิชวลสไตล์ เจเนเรชั่น
แล้วเชี่ยอะไรคือปิงขนาดนี้เนี่ย
มือเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
ไม่หรอกปิงจนค้าง
นั่นแหละบัตเตอร์ดาร์กเดียโบ บัตเตอร์ดาร์กเดียโบ สไตล์สกิลปัดหนึ่งกินนี่ถูกกินไงแดม คอสอง ดีไหม ไม่ดีอ่ะ
อย่างนี้ตีทั้งสองเจ็ด
เก็บไป ขอทิ้งไต้
สองแปดสองเก้าเลยนะเว้ย
นี่บวกสามพัน
โอเค
โอเค
โอเค โอเค
โอเค
เทคเกตสามข้างๆโซบัสหนึ่งเปิดบนสุดคอ ทำไมไม่มีโซอีกใบวะ
อยากจั่วยีนิบาจั่ว
คงหวังว่ากูจะลืมสินะโซบัสหนึ่ง
กูไม่ว่ากูไม่หวังว่ามึงลืมหรอก
<laughs> ไง
กูหวังอื่นมากกว่าเยอะเลย
หกหมื่นบวกคิ
หวังว่าคุณจะรอดมากกว่าอีก แต่คงไม่รอดหรอก
เท่าไหร่วะ สิบยี่สิบหกสามหกสี่หกห้าสิบหก คนนี้บวกไปหกพัน ลงมาสองตัว
เท่าไหร่
ไอ้นี่บวกห้าพันหมื่นหนึ่งสองหมื่นสี่ สองสี่แหวน เอ้ยสองหมื่นสี่เหรอ สองหมื่นเจ็ด แวน อันนี้บวกสามพันอันนี้บวกสามพันหมื่น หมื่นสอง
สแตนพลังแวน
สองหมื่นสอง เอานี่ตีเทค บูทด้วยเทคเมื่อตีกินสามไปกิน
ห้ามกาดจากมือ
ใช่ ทิปเปิลได อ่ะ
กูไม่รู้หรอกว่าจะกาดอยู่ป่ะสามหมื่น
หมู หมูเปล่า
บายด้วยบายด้วย
เออบายแชมป์ไง
บายบายบาย
I toxic
ไงเดม
บายบายบาย
ไงเดมดิชาร์จ เท่าไหร่
เป็น
โซบาได้ใช่ไหม
อืมสามหมื่น สี่หมื่นสี่หมื่นสามเอ้ยสี่หมื่นสามสี่หมื่นแปดตีเท่าไหร่
เอ
หกหมื่นก่ว่า
อสองสองหมื่นหกสามหมื่นหกสี่หมื่นหกห้าหมื่นหก หกหมื่นหนึ่ง ขอที่การดอีกหนึ่งใบ
เข้าเลย
โอ้เชี่ยปิงหมื่นหนึ่งโอ้
ได้
ไฟนอลฮิลไอ้เฮียคี
ได้ได้สอง ได้ได้สอง
จบคลิปแล้วครับ